การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบ
เงิน
กัน
เที่ยว มึงมานี่ได้มึงมาขนาดนี้เลยเหรอฮะ
มาไกลมาก มาหมู่
โอ้แล้วเข้าไปนอนเล่นในหมู่บ้านในบ้านเขาด้วย
ใช่เขาบอกว่ามันไปมาแล้วหลายบ้านมาก
มันบอกว่าไปทัวร์ก่อสร้างมาด้วย
ใช่
โอ้ตายแบบนี้ตายเที่ยว
ดื้อมาก
กูเตรียมหาหมาใหม่แล้ว
แล้วเดิน